สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการจัดตู้กบพินนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับ นี่ครับ เป็นไฮโดรเคนะครับ เป็นดินเผานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทลงไปนะครับ เดี๋ยวขอหาอันไกลก่อนนะครับ ได้มีดแล้วนะครับ เราก็จะเปิดถุงนะครับ แล้วถุงเสร็จเราก็จะเทลงไปนะครับ เทลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเกลี่ยให้ทั่วนะครับ เกลี่ยให้ทั่วเสร็จเราก็จะหา เอ่อฟองน้ำมาลอง เดี๋ยว ทีนี้เราก็จะใส่ฟองน้ำรองไปนะครับ ทีนี้เราก็จะ ปูชั้นบนด้วยพีทมอสนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่านี่คืออะไรครับ มันไม่ใช่ดินนะครับ มันคือพีทมอส แล้วมันต่างจากดินยังไงก็คือ มันคือมอสที่เราไปหมักนะครับ เราก็จะใส่ ขุยมะพร้าวลงไปผสมนะครับ ใส่ขุยมะพร้าวลงไปครับ ทีนี้ผมก็จะเทขุยมะพร้าวลงไปก่อนนะ เดี๋ยวขอเทแป๊บนึงนะครับ พอเราใส่ขุยมะพร้าวเสร็จเราก็จะมาใส่ บี จี นะครับ เดี๋ยวขอทำ บี จี แป๊บนึงนะครับ พอเราใส่ บี จี ลงไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ท่อนไม้ประดับลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็จะเติมดินตรงนี้หน่อยนึงนะครับ นี้เราก็ต้นไม้มาใส่ได้นะครับ เราหยิบต้นไม้กัน ต้นที่ผมเลือกจะเป็นต้นสับปะรดสีนะครับ เพราะเดิมทีกบพริกก็ใส่ในสับปะรดสีแล้วครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จ เราก็จะแต่งเต็มที่เลยนะครับ ตามใจชอบเลย จบ part หนึ่ง